สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่โฉบสกอร์ฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับฟุตบอลประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นั้นเราไปกันที่ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโดยเริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกระหว่างมิดเดิลสโบรปะทะกับทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะคู่ถัดมาเป็นทางด้านลีดยูไนเต็ดปะทะกับลูตันทาวน์คู่สุดท้ายประจำการวิเคราะห์ของวันนี้นั่นก็คือศึกระหว่างคาร์ดิฟซิตี้ปะทะกับควีนพาร์คเรนเจอร์นะโดยทั้งหมดที่กล่าวมานั้นเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพทั้งหมดนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันนะโดยเริ่มต้นที่คู่แรกครับเป็นศึกระหว่างมิดเดิลสโบเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับคู่นี้สถิติการพบกัน6แมตช์ล่าสุดเป็นทางแบล็กเบิร์นเอาชนะไปได้3ครั้งเสมอ2และทางมิดเดิลสโบชนะได้1ครั้งนะครับซึ่งในการพบกันครั้งล่าสุดนั้นจบที่ผลเสมอ0-0นะก็ต้องมารอติดตามกันต่อว่าแมตช์นี้จะจบเช่นไรนะครับไปโฉบกันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะในตอนนี้นั้นมิดเดิลสโบเจ้าบ้านนั้นเตะไปแล้ว16นัดพวกเขามีอยู่27แต้มครองอยู่อันดับที่5นะโดยพวกเขาชนะไป8ครั้งเสมอ3แพ้ไป5สามารถยิงได้29เสียไป19ทำให้ผลประตูบวกลบได้เสียอยู่ที่บวก10นะครับซึ่งผลงาน6แมตช์ล่าสุดนั้นพวกเขาชนะได้4เสมอ1และแพ้ไป1เท่านั้นเรียกว่าฟอร์มกำลังดีเลยนะส่วนถัดมามาดูกันที่ทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์กันบ้างนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์นั้นเตะไปเพียงแค่15นัดเท่านั้นน้อยกว่ามิดเดิลสโบอยู่1นัดนะครับโดยตอนนี้พวกเขามีอยู่22แต้มชนะ6เสมอ4แพ้ไป5ครองอยู่อันดับที่9นะโดยการยิงประตูของพวกเขานั้นเขาสามารถทำได้19ประตูเสียไป17ประตูนั่นทำให้ผลประตูบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่บวก2นะโดยผลงาน6แมตช์ล่าสุดของทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์นั้นพวกเขาชนะได้2เสมอ1และแพ้ไปถึง3นะครับไปโชว์กันต่อที่ความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมนะเริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านมิดเดิลสโบเขามีทางด้านของเอเดนมอริสกองกลางตัวเก่งที่จะไม่ได้ลงสนามในวันนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับในขณะที่ทางด้านเฮเดนแฮกนีนะยังต้องทดสอบความฟิตก่อนเกมนะครับว่าจะสามารถลงได้ไหมในเกมนี้นะส่วนทางด้านเซนีดีเองพลาดเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีอาการป่วยและยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะฟิตทันลงเล่นในเกมนี้หรือไม่นะครับไปต่อกันที่ฝั่งผู้มาเยือนแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไทลิสโคแลนกองหน้าตัวเก่งที่ถูกแบน1เกมก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติพร้อมแล้วที่จะกลับมาลงเล่นในเกมนี้นะส่วนทางด้านโอเว่นเบคนักเตะที่ยืมตัวมาจากลิเวอร์พูลก็กลับมาฟิตแล้วเช่นกันแต่พวกเขาอาจจะขาดทางด้านอาร์เนอร์ซิกูซันในเกมนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับไปโฉบคาดการรูปแบบการเล่นกันสักนิดหนึ่งนะทางด้านมิดเดิลสโบนั้นผมคิดว่าเขาจะใช้แผน 4-2-3-1 นะส่วนทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์นั้นผมคิดว่าเขาจะใช้แผน 4-2-3-1 เช่นกัน แต่ความแตกต่างนั่นคือทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะพอสมควรนะ ซึ่งนั่นอาจจะส่งผลให้เกมนี้ไม่ใช่น้อยนะครับ ไปดูกันต่อที่สถิติ shot per game ของทั้งสองทีมนะ เริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านมิดเดิลสโบรพวกเขานั้นมี shot per game อยู่ที่ 16.2 goal per game อยู่ที่ 1.8 ซึ่งนี่ดูดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับทีมในแชมเปี้ยนชิพนะ ถัดมามาดูฝั่ง shot per game ของทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์กันบ้าง shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ 11.3 goal per game อยู่ที่ 1.3 แต่สิ่งที่น่าสนใจนั้นคือ conversion rate ของทั้งสองทีมเท่ากันที่ 11% นะ เพียงแค่ทางด้านมิดเดิลสโบรสามารถมีโอกาสยิงได้เยอะกว่าและจบได้มากกว่าด้วยนะ ไปโชว์วิเคราะห์เกมนี้กันเลยนะครับผมทางด้านมิดเดิลสโบรนั้นฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงใน 3 เกมล่าสุดนะ ซึ่งพวกเขาสามารถถล่มประตูรวมกันใน 3 แมตช์ล่าสุดได้ถึง 15 ประตู เฉลี่ยแล้วตกเกมละ 5 ประตูเลยทีเดียวนะ แต่สำหรับเกมในบ้านของมิดเดิลสโบรนั้นค่อนข้างสวิงนะ พวกเขาผัดแพ้ผัดชนะมา 5 เกมติดแล้วนะ ข้ามมาดูกันที่ทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์กันบ้างในเกมล่าสุดที่พวกเขาต้องพบกับพอร์ตมันถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากสนามไม่สามารถถ่ายเทน้ำได้ทันนะ นั่นจึงทำให้ทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์ได้พักราวๆ 2 สัปดาห์ก่อนจะเตะแมตช์นี้แบล็กเบิร์นโรเวอร์เพิ่งกลับมาได้ในเกมเยือนแมตช์ล่าสุด โดยก่อนหน้านี้นั้นพวกเขาแพ้เกมเยือนติดต่อกันมาแล้ว 3 เกมด้วยกันนะโฉบสรุปคู่นี้เลยละกัน ถึงแม้ว่าฟอร์มของทางด้านมิดเดิลสโบรในช่วงนี้จะร้อนแรงมากแค่ไหนก็ตาม แต่พวกเขาต้องกลับมาเจอกับสถานการณ์ที่มีผู้เล่นบาดเจ็บรบกวน นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าการพักยาวๆกว่า 2 สัปดาห์ของทางด้านแบล็กเบิร์นโรเวอร์นั้นน่าสนใจมากๆนะ แถมสถิติการพบกันของคู่นี้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ดูเหนือกว่ามิดเดิลสโบรด้วยซ้ำเพราะงั้นเลยทำให้ผมเทใจไปที่แบล็กเบิร์นมากกว่านะ แต่อาจจะชนะกันไม่เยอะเท่าไหร่โฉบสกอร์เลยขอปักธงไปที่ผู้มาเยือนอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์จะสามารถเอาชนะเกมนี้ไปได้ที่1-2 นะครับเรามาต่อที่คู่ที่ 2 ครับ เป็นการพบกันระหว่างลีดยูไนเต็ดปะทะกับลูตันทาวน์ในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเช่นเดิม โดย 6 แมตช์ล่าสุดที่พวกเขาพบกันนั้นเป็นทางด้านลีดยูไนเต็ดชนะไป 4 ครั้ง และเสมอไป 2 นั่นหมายความว่าทางด้านลูตันทาวน์ยังไม่สามารถเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้เลยนะใน 6 แมตช์ล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งหากเรามาดูกันที่แมตช์ล่าสุดที่พวกเขาพบกันเป็นจบที่ผลเสมอนะ ถัดมาเรามาดูกันที่อันดับตารางคะแนนในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพกันบ้าง ทางด้านลีดยูไนเต็ดนั้นตอนนี้พวกเขาครองเป็นจ่าฝูงนะ โดยแข่งไป 16 นัด ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไป 2 เท่านั้น สามารถยิงได้ 28 ประตู เสียไป 12 ประตู นั่นทำให้ผลประตูบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นมากถึงบวก 16 นะ โดยตอนนี้ลีดยูไนเต็ดนั้นมีอยู่ 32 แต้มนะจ๊ะส่วน 6 แมตช์ล่าสุดของทางด้านลีดยูไนเต็ดนั้นพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับไปต่อกันที่ความพร้อมของนักเตะทั้ง 2 ทีมนะโดยเริ่มต้นที่เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดทางด้านดานิเอลฟาเคนะอาจจะเปลี่ยนผู้เล่น 1 คนโดยผมคิดว่าเขาจะส่งทางด้านวิลลี่นอนโตนะลงมาเล่นแทนที่ของแดนเจมทางด้านขวาส่วนทางด้านจูเนียร์ฟีโป้แบ็กซ้ายตัวเก่งนะจะต้องรับโทษแบนนัดที่ 3 เป็นนัดสุดท้ายนั่นหมายความว่าเกมนี้เขาพลาดแน่ๆนะครับผมในขณะที่นักเตะตัวเจ็บ 3 ตัวยังคงเหมือนเดิมนะมาต่อกันที่ฝั่งของลูตันทาวน์นะครับผมทางด้านจอร์แดนคลาร์กกลับมาจากโทษแบน 1 นัดและพร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้นะโดยคาดว่าทางด้านร็อบเอ็ดเวิร์ดจะเลือกใช้ทางด้านวิกเตอร์โมเสสลงเล่นแทนที่ของลิสเบิร์กในตำแหน่งวิงแบ็กขวานะส่วนตัวเจ็บตัวอื่นก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะโดยเกมนี้พวกเขาน่าจะขาดนักเตะไป 4 คนนะครับไปโชว์กันต่อที่คาดการรูปแบบการเล่นของทั้งสองทีมนะโดยทางด้านลีดยูไนเต็ดนั้นแผนเก่งของพวกเขาคือ 4-2-3-1 นะส่วนทางด้านลูตันทาวน์นั้นอย่างที่ผมบอกไปเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะโดยคนที่น่าสนใจในเกมนี้นั่นคือทางด้านกองหน้าอย่างมอริสที่ดูแล้วฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะก็ต้องมารอดูกันว่าเมื่อเขามาเจอกับลีดยูไนเต็ดที่ฟอร์มร้อนแรงและเป็นจ่าฝูงอยู่ขนาดนี้จะทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับส่วนมาดูกันต่อที่ทางด้านของ shot per game ของทั้งสองทีมโดยไปเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดนะ shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ 16.2 goal per game อยู่ที่ 1.8 นะครับผมส่วนทางด้านลูตันทาวน์นั้น shot per game อยู่ที่ 11.4 น้อยกว่าทางด้านลีดยูไนเต็ดนะส่วน goal per game นั้นอยู่แค่ 1.1 เท่านั้นเรียกได้ว่า conversion rate ห่างกันอยู่ 1% นะสำหรับ 2 ทีมนี้ไปโชว์วิเคราะห์เกมนี้กันเลยละกันจากสถิติ 6 นัดล่าสุดถึงแม้ว่าทางด้านลีดยูไนเต็ดจะทำผลงานได้ดีกว่าแต่ก็ชนะกันได้แค่สกอร์ต่ำเสมอนะโดยพวกเขาส่วนใหญ่จะจบที่ 1-0 มากที่สุดโดยมากสุดนั้นอยู่ที่ 2-1 เท่านั้นนะครับสำหรับการเจอกันของคู่นี้ผลงานลีดยูไนเต็ดถือว่าน่าประทับใจอย่างมากเนื่องจากพวกเขาไม่แพ้ใครมา 10 จาก 11 นัดหลังสุดแล้วนะโดยผลงานในบ้านของลีดยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งซึ่งพวกเขาชนะในบ้านมาติดต่อกันแล้ว 5 เกมติดนะครับแถมพวกเขายังสามารถเก็บ clean sheet ได้มากถึง 4 จาก 5 เกมด้วยนะส่วนทางด้านลูตันทาวน์นั้นผลงานนอกบ้านในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าย่ำแย่มากๆนะโดยพวกเขาลงเล่นนอกบ้านไปทั้งหมด 8 เกมสามารถเก็บแต้มนอกบ้านได้เพียง 4 แต้มเท่านั้นแบ่งเป็นชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 6 นะซึ่งพวกเขานั้นแพ้นอกบ้านมาแล้ว 4 เกมติดด้วยนะครับผมไปโฉบสรุปคู่นี้เลยละกันใน ทุกๆแง่มุมทุกๆสถิติที่ผมไปหามานั้นลีดยูไนเต็ดค่อนข้างได้เปรียบนะและแน่นอนว่าโฉบสกอร์ของเรามีความเชื่อเรื่องสถิติว่าไม่โกหกใครแน่นอนเพราะงั้นแมตช์นี้ผมขอโฉบสกอร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดจะสามารถเอาชนะลูตันทาวน์ได้ด้วยสกอร์ 2-0 นะครับมาเริ่มกันต่อที่คู่สุดท้ายนะทางด้านคาร์ดิฟซิตี้ปะทะกับควีนพาร์คเรนเจอร์ในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอีกเช่นเคยโดยสถิติการพบกัน6แมตช์ล่าสุดนั้นเป็นทางด้านควีนพาร์คทำได้ดีกว่านะโดยพวกเขาชนะไป3ครั้งเสมอ1และชัยชนะอีก2ครั้งเป็นของคาร์ดิฟซิตี้นะการพบกันในแมตช์ล่าสุดนั้นเป็นทางด้านคาร์ดิฟซิตี้สามารถบุกไปเอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ได้ถึงบ้านด้วยสกอร์ 1-2 นะครับไปโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนสักนิดนึงโดยในคู่นี้นั้นเรียกได้ว่าเป็นศึกหนีตกชั้นอย่างแท้จริงเริ่มต้นที่คาร์ดิฟซิตี้เจ้าบ้านนั้นตอนนี้เขาอยู่อันดับที่21ของตารางแข่งไป16นัดมีอยู่16แต้มเท่านั้นโดยเขาชนะ4เสมอ4และแพ้ไปถึง8นะครับผมพวกเขายิงได้15ลูกเสียไป24ลูกนั่นทำให้ผลประตูบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่-9นะครับผมส่วน6แมตช์ล่าสุดของทางด้านคาร์ดิฟซิตี้นั้นพวกเขาชนะ2เสมอ2และแพ้ไป2นะข้ามมาดูที่ทีมบ๊วยของตารางอย่างทางด้านควีนพาร์คเรนเจอร์กันบ้างควีนพาร์คเรนเจอร์นั้นนะตอนนี้พวกเขาแข่งไป16นัดชนะเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นเสมอไป8และแพ้ไป7นะครับผมโดยตอนนี้เขามีอยู่11แต้มนะเรียกได้ว่าอยู่อันดับสุดท้ายของตารางจริงๆโดยพวกเขายิงได้13ลูกเสียไป26และประตูผลบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่-13นะผลงาน6แมตช์ล่าสุดของพวกเขานั้นเรียกได้ว่าไม่ชนะเลยเสมอ4แพ้ไปถึง2นะครับไปโฉบต่อกันที่ความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมกันสักนิดนึงเริ่มต้นที่เจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้ทางด้านคารัมแชมเบอร์นะอาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้โดยคาดว่าเขาน่าจะหายบาดเจ็บไม่ทันนั่นหมายความว่าทางด้านคาร์ดิฟซิตี้จะขาดนักเตะ5คนด้วยกันนะโดยมีการคาดการณ์ว่าทางด้านคาร์ดิฟซิตี้จะใช้ผู้เล่น11ตัวจริงชุดเดิมจากเกมที่แล้วด้วยนะข้ามมาที่ทางด้านควีนพาร์คเรนเจอร์นั้นในเกมนี้เราอาจได้เห็นทางด้านของเคนเนตปาร์ตลงเล่นเป็นตัวจริงหลังจากที่เขากลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่แล้วนะโดยควีนพาร์คเรนเจอร์นั้นพวกเขายังคงต้องเผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่อย่างต่อเนื่องนะโดยล่าสุดนั้นมีเจ็บเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนั่นคือทางด้านของอิเลียดแชร์ซึ่งนับว่าเป็น1ใน5ผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บในทีมชุดใหญ่แม้ว่าทางด้านของแจ็คโคแบกใกล้จะกลับมาลงสนามได้แล้วแต่ผมก็ยังคิดว่าเขาไม่น่าพร้อมสำหรับเกมนี้นะไปโชว์กันต่อที่คาดการรูปแบบการเล่นกันเลยโดยทางด้านคาร์ดิฟซิตี้และควีนพาร์คเรนเจอร์นั้นเขาใช้ระบบเดียวกันคือ 4-2-3-1 นะโดยระบบนี้ทั้ง2ทีมนั้นมีการเล่นที่แตกต่างกันออกไปเราต้องมาดูกันที่ผู้เล่นเฉพาะตัวแต่ละทีมว่าจะทำผลงานได้เป็นเช่นไรนะครับผมไปโชว์กันต่ออย่างรวดเร็วที่ shot per game กันเลยละกันทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้นั้น shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ 12.5 ส่วน goal per game นั้นอยู่ที่ 0.9 นะครับผมไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่กับ Queen Park Ranger โดยฤดูกาลนี้ shot per game ของ Queen Park Ranger นั้นอยู่ที่ 13.2 ส่วน goal per game ที่คาร์ดิฟซิตี้ว่าต่ำแล้วทางด้าน Queen Park ต่ำกว่านะโดยเขามี shot per game อยู่แค่ 0.8 เท่านั้นนั่นทำให้ conversion rate ของทั้งสองทีมนี้ห่างกันอยู่ถึง 1% นะไปโฉบวิเคราะห์เกมนี้เลยละกันทางด้าน Queen Park Ranger ไม่ชนะใครมาแล้ว 12 นัดติดต่อกันโดยผลงานในลีกฤดูกาลนี้เขาสามารถชนะได้เพียง 1 นัดเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากๆสำหรับพวกเขานะโดย Queen Park Ranger นั้นเสียประตูในลีกไปมากถึง 26 ประตูนับว่ามากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของลีกนะครับผมส่วนทางด้านคาร์ดิฟซิตี้นั้นไม่ชนะมา 3 เกมติดต่อกันแล้วแต่สำหรับผลงานในบ้านของคาร์ดิฟซิตี้ช่วงหลังนั้นเรียกได้ว่าทำได้ดีพอสมควรโดยเขาชนะได้ 4 เกมติดต่อกันในบ้านก่อนที่จะมาพลาดท่าแพ้ให้กับแบ็กเบิร์นในแมตช์ล่าสุดนะครับงั้นเราไปโฉบสรุปคู่นี้เลยละกันทางด้านคาร์ดิฟซิตี้นั้นจำเป็นจะต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้ในแมตช์นี้เนื่องจากพวกเขามีคะแนนมากกว่าทางด้านฮอลซิตี้ที่อยู่ในโซนตกชั้นเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นแต่หากเรามองกันไปที่สถิติการพบกันของคู่นี้จะเป็นทางด้านควีนพาร์คที่ทำได้ดีกว่าเสมอด้วยนะเพียงแค่ตอนนี้ผมมองว่าควีนพาร์คเรนเจอร์เนี่ยกำลังเผชิญปัญหากับผู้เล่นตัวหลักหลายคนบาดเจ็บผมเลยโฉบสกอร์ไปที่เจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้โดยมองว่าคาร์ดิฟซิตี้จะสามารถเฉือนชนะควีนพาร์คไปได้1-0 นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพประจำวันนี้นะครับผมโดยไปไล่เรียงกันตั้งแต่คู่แรกมิดเดิลสโบเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบ็กเบิร์นโรเวอร์คู่นี้ผมให้เป็นทางแบ็กเบิร์นจะสามารถเอาชนะไปได้1-2 นะคู่ถัดมาลีดยูไนเต็ดปะทะกับลูตันทาวน์คู่นี้ผมชี้ไปที่ลีดจะสามารถเอาชนะไปได้2-0 และคู่สุดท้ายของวันนี้คาร์ดิฟซิตี้ปะทะกับควีนพาร์คเรนเจอร์คู่นี้ผมยกให้คาร์ดิฟสมหวังเอาชนะควีนพาร์คไปได้1-0 นะครับสุดท้ายนี้นะครับโฉบสกอร์ก็อยากให้ทุกท่านควยอีกเช่นเคยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ถี่ถ้วนผมเชื่อว่าหากท่านเข้ามาฟังโฉบสกอร์แล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้ไปแน่ๆนั่นก็คือเรื่องของสถิติเชิงลึกซึ่งท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อสำหรับผมนั้นผมบอกอีกครั้งว่าเปิดรับความคิดเห็นแตกต่างเสมอทุกท่านสามารถคอมเมนต์ติชมหรือพูดคุยกันได้ตลอดเวลาและหากคลิปนี้ช่วยทำให้วันแย่ๆของคุณกลายเป็นวันที่ดีได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โฉบสกอร์ฟุตบอลกันด้วยนะครับ